เอาละครับก็เจ็ดโหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมเนม MNJ TV นะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับคนดูเมื่อนานมาแล้วนะครับผมคือก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำคลิปแอบส่องเฟซเก่าพี่กี้คือจะมีรูปเก่าๆของผมแล้วก็รูปเก่าๆของพี่กี้ตอนเด็กอะไรพวกนี้เนี่ยเยอะแยะมากมายที่เป็นรูปลับนะครับในคลิปนั้นใครที่ยังไม่ดูเนี่ยก็สามารถไปย้อนดูได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะและในคลิปนั้นเนี่ยผมก็สัญญาไว้ว่าถ้ามีคนกดไลค์กดติดตามตามที่ผมขอมาเนี่ยผมเนี่ยจะทำคลิปเต้นตามพี่กี้นะครับและทุกคนนะครับก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมจริงๆเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำตามที่ผมเคยให้สัญญาไว้นะครับผมแต่ว่าด้วยความที่มันทิ้งระยะเวลามันนานมากเนี่ยผมจะมาทำคลิปเต้นตามพี่กี้อย่างเดียวก็ไม่ได้งั้นวันนี้เนี่ยผมจะแถมให้เว้ยจะเต้นตามคนในครอบครัวหัวฟ้าขอเฉพาะที่เป็นผู้หญิงแล้วกันก็น่าจะมีพี่กี้กับอุ๋มอิมสองคนนะครับผมแล้วมาดูว่าวันนี้ผมจะเต้นเหมือนใครมากกว่ากันแล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมี challenge เล็กๆด้วยนะครับขออภัยที่พูดยาวหน่อย challenge เล็กๆของผมก็คือว่าเราจะมา วี เอส กันเออว่าระหว่างพี่กี้เต้นกับอุ๋มอิมเต้นใครสวยและน่ารักกว่ากันนะครับสามารถโหวตกันได้ใต้คลิปเลยนะครับผมโทรมาในยี่สิบสายแรกรับฟรีไปเลยนะครับหูฟังบลูทูธไร้สายเจ้าบ้าแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันได้เลยอย่าลืมฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับถ้าหากชอบคลิปแบบนี้โอเคไปเลยครับผมสามสิบวิมาเลยโฆษณา
โอซูบูเป็นเวลาสามสิบวิเองเหรอเนี่ยโอเคโอเคโอเค
ก็นะครับใครที่อยากคอมเมนต์ได้เวลาพี่เนม stream นะครับผมเพียงแค่กดสมัครสมาชิกห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับก็จะได้สามารถเปิดคอมเมนต์เวลาพูดคุยโต้ตอบกับพี่เนมเวลา stream ได้นะครับผมแถมยังจะมีสติกเกอร์ตามหลังชื่อแบบเท่ๆแถมชื่อเป็นสีเขียวนะครับและเจ้าสติกเกอร์เนี่ยยิ่งอยู่เป็นนานๆนะครับยิ่ง up level ยิ่งเติบโตเป็นร่างพี่เนมร่างเทพร่างหล่อได้นะครับผมแถมนะครับผมยังได้รับสติกเกอร์แบบเท่ๆไปใช้ฟรีด้วยนะครับผมแถมยังเข้าถึงโค้ดลับเวลาพี่เนม stream แล้วเวลาแบบเวลาพี่เนมจะพูดนู่นนี่เนี่ยเวลาหมดแล้วล่ะโอเคครับผมและตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในหน้า TikTok ของผมแล้วนะครับคือมันอยู่ตั้งนานแล้วแหละ <laughs> ก็นะครับท่านผู้ชมครับก็อันนี้แล้วก็เป็น TikTok ของผมเองนะครับผม at name mnjtv หนึ่งสอง นี่ก็คือของผมจริงๆนะครับผมการที่จะเช็คว่าอันนี้เนี่ยเป็นของจริงของปลอมเนี่ยดูที่ผู้ติดตามนะครับผู้ติดตาม สี่จุดแปด ล้านเนี่ยคือตัวจริงนะครับผมผมบอกเลยว่ามีของปลอมเยอะมากๆนะครับผมเอางี้ดีกว่าหากใครที่กำลังกดติดตามพี่เนมใน TikTok อยู่ตอนนี้กดเข้าไปดูเลยครับว่ามีผู้ติดตามถึง สี่จุดแปด ล้านหรือเปล่าถ้าคนที่น้องติดตามอยู่มีไม่ถึง สี่จุดแปด ล้านให้กดยกเลิกติดตามแล้วมากดติดตามช่องจริงนะครับผมถ้ารักพี่เนมจริงอย่าไปกดติดตามตัวปลอมนะครับผมนะบางทีตัวปลอมเอากูไปทำอะไรก็ไม่รู้ เอากูไป วี เอส กับคนนู้นเอา วี เอส กับคนนี้ไอ้ไอ้ก็ไม่รู้ สุดท้ายเขาก็ด่ากู ก่อนจะไปของพี่กี้เรามาส่องของผมกันคร่าวๆดีกว่านะครับเพื่อเป็นความบันเทิงอ่ะอันนี้ก็คือเป็นเพลงใหม่ที่ผม cover เพลงน้องดีมกับพี่เสือนะครับผมไปมาฟังกันดีกว่า แต่ถ้าเป็นเธอคงสุขใจนะ ฉันยอมให้เธอทุกอย่าง ก็ไม่กล้าจะพูดออกไปทำได้แค่บอกฝันดีให้ตัวเธอนั้นได้เข้าใจ เราไปฟังเองแล้วกันนะครับในช่องพี่เสือมาแล้วนะครับเพลงลงไปแล้วนะครับชื่อเพลงว่าโอ้แม่แก้วตานะครับผมเป็นเวอร์ชั่น cover ของพี่เนมแล้วก็พี่เสือนะครับผมทุกคนครับอันนี้ก็คือพี่กี้เว้ยเมื่อวานไปกินข้าวมาดูดูดู บ่นผมเว้ย
มึงล้วงนั่นล้วงนี่มาจับ
กูเรื่องนั่งรถนี่แล้วก็มาจับ
ถ่ายทำไม นี้ติดมันน่าเกลียดมากเลยแกส่องกระจกดูดิ
ก็คือว่าผมอ่ะกินในนี่เว้ยทุกคนกินสเต็กเสร็จใช่ไหมผมก็แกล้งพี่กี้โดยการแบบทั้งแค่พันเนี่ย <laughs> คือผมแกล้งพี่กี้เว้ยแล้วพี่กี้ก็แบบกินไปบ่นไปกินไปบ่นไปอยู่นั่นแหละ ไม่ <laughs> รู้จะบ่นไปไหนแล้วดูกินขนาดนี้ไม่ให้อ้วนได้ไงอะแต่ว่าพี่กี้เนี่ยอ้วนดีแล้วนะครับเพราะว่าท้องอยู่นะครับก็ได้ไปบำรุงไอ้เต้าความรักของผมในท้องด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวรอดูคลิปผมซื้อของให้ลูกเร็วๆนี้นะครับ โอเคเรามาดูพี่กี้เต้นกันดีกว่าเออผมเลือกคลิปคลิปนี้แล้วกันคลิปนี้ อะไรวะ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะไรอ่ะโอ้ เอาวะ อ่ะอ่ะ ยังไงก็เคยสัญญากับคนดูไว้แล้วแต่ก็ต้องเต้นใช่ไหมครับทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะอ่ะมา สละความเป็นผู้ชายไปก่อนละกันนะวันนี้ วันนี้ขอไปคุณแม่นิดนึงนะวอร์มไลค์ก่อน <laughs> มา โอเค เอ่อแวแวบูบู โอเคเดี๋ยวผมจะเต้นตามพี่กี้สักเอ่อสามสามรอบละกันสามรอบสามรอบเลือกก่อนแหละแรนดอมแป๊บเอ่อเลือกไหนรูปไหนดีครับผมเอาไหนดีครับเอาไหนดีครับเยอะจัดเลยว่ะขอดูวิวเยอะขอดูวิวเยอะ เอ่ออันนี้แปดแสนอันนี้เก้าแสนเลยเหรอ อุ้ยน่ารักอ่ะ คนนี้ปัจจุบันไปไหนหรอฮะคนเนี้ยเจ้าคนเนี้ยจะเอาจะเอา <laughs> ปัจจุบันไม่ใช่อย่างนี้นะปัจจุบันอวบอิ่มกว่านี้ <laughs> อ่ะทำงี้ก่อน ไม่ใช่ นี่ รีมิก เฮ้ยน่ารัก อ่ะ หลงแฟนตัวเอง ทำงี้ก่อน ยังไงวะ ยังไงวะเนี่ยนิ้วฝั่งนี้ทำไงอ่ะ คนดูทำได้ป่ะแบบเนี้ย เฮ้ย เอ๊ะ อย่างนี้ ฮึดฮึด ฮึด ฮึดฮึดฮึด ฮึด อะไรของอันนี้ที่ผมหันมามองฝั่งเนี้ยไม่ใช่ว่าผมไม่มองคนดูผมมองกล้องเว้ยอันนี้มันเป็นกล้องผมมาเห็นตัวเองตรงนี้เว้ยผมก็ได้ดูว่าตัวเองทำท่าถูกป่ะเหมือนส่องกระจกอะทุกคน อ่ะ เอาลืมเลยคราวนี้ <laughs> ลืมเลยเอาเดี๋ยวนะ ฮึด ฮึด ฮึดเดี๋ยว ฮึดฮึด ฮึดนี่เหรอฮึดฮึดฮึดอ่าฮึดเออลืมมือเอาไปอย่างนี้ละกัน ฮึด ฮึดเอ้ย ฮึด ฮึด ฮึดฮึดฮึดอ่า โอเคโอเคเริ่ม ยูทูบเบอร์ห้าล้าน sub ทำอะไรวะ ถ้าผมจะเป็นคนทำอะไรผมทำได้นะ ผมทำได้นะเอาถ้าผมจะทำคิดจะทำอะไรจริงๆก็ทำได้วะ โอเคเดี๋ยวเราเลิกกันสักไปอุ้มอิมก่อนไปไปอุ้มอิมไปอ่ะมาอุ้มอิมอุ้มอิมอุ้มอิม เอ่อจานทีม น่าจะติดตามเมียอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไลค์แสนเจ็ด อะไรวะเนี่ย ไอ้ดีมก็ คือผมไม่คือผมแบบเดินอยู่ตอนแรกอะไอทีมมาถ่ายคลิปแบบกับไอดีมอย่างเงี้ยดีมดีมแย่งแฟนอะไรอย่างงี้แล้วผมมาเดินผ่านพอดีเว้ยผมก็มองเอ๊ะมันถ่ายอะไรวะพอผมเดินไปใกล้ๆอิมเดินมาเอ๊ะไปเร็วค่ะที่รักว่าอ่ะฮะฮะกูด้วยเหรอ อ่ะกูต้องเล่นด้วยเหรอเนี่ย อ่ะดูดูดู อ่ะดู ผมเดินผมก็บอกเอ๊ะมันทำอะไรวะทำอะไรวะเอออ่ะอ่ะฮะฮะเอากูกูกูต้องเล่นด้วยอ่ะโอเคไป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  เออไปไปดูอุมอิ่มกันดีกว่าทุกคนผมขอนั่งอย่างนี้นะเรากันเองอยู่ละเออไม่ต้องคิดมากดูอุ่มอิ่มดิ มีเต้นไปบ้างไหมมีเต้นไหม มีเต้นไหม เฮ้ย คองเป็นอะไรอ่ะ <laughs> กระดูกคอไม่ดีอ่ะ น้องน้องสาวผมน้องสาวผมทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ เอ้ยน้องสาวน้องสาวผมน้องสาวผมอิมไม่ค่อยเต้นนะเออไอ้นี่นี่นี่ผมว่าคลิปนี้เต้น โอเคท่านี้ก่อน เดี๋ยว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  หนึ่งสองหนึ่งสอง มองหน้าเออได้อยู่ได้อยู่ ไม่ทราบว่าคุณมีปัญหาอะไร เอาเฮ้ยเอา ขอโทษนะคะเออ ใช่แค่สงสัย ก็โยกหัวอีกแล้ว น่ารักน่ารักอยู่ วอลคอแล้วก็ มา ทีเดียวได้ เอ้าหรือจะเถียงว่าไม่ผ่าน <laughs> นี่ทุกคนครับและคลิปไฮไลท์ครับผมของน้องอุ๋มอิ๋มเนี่ยก็คือคลิปนี้เว้ยคือคลิปนี้เนี่ยว่อนเต็ม TikTok มากๆเลยนะครับผมก็คือฮิตมาจากในช่องของน้องอุ๋มอิ๋ม Channel นะครับผมก็คือเหมือนกับว่าแข่งเต้นกันหรือว่าเป็นบทลงโทษที่ทำให้เต้นนะครับผมมาคือคนขอเข้ามาเยอะมากเลยนะท่านี้นี่เต็ม TikTok เลยนะครับผมคือแบบตอนนี้น้องอุ๋มอิ๋มฮอตมากเลยอ่ะ มา เดี๋ยว เดี๋ยว อะไร <laughs> คนนี้อะไร น้องมาเรามิว <laughs> พี่ขอโทษ พี่ขอโทษพี่พี่ขอโทษพี่จะไม่ขำน้องมิวพี่จะขอ คนตัดมึงอย่าไปซูมหน้าน้องเขานะเฮ้ย อ่ะต่อต่อ เฮ้ยไอ้นี่อะไรวะเนี่ย เป็นคนโรคจิตเลยว่ะไอทีมอ่ะ อ่ะมาผมเต้นทุกตามทุกคนเลย ผมบีบก่อน กูทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปปิดท้ายด้วยพิกกี้แล้วกันนะครับผมก็น้องอุ๋มอิ๋มก็น่ารักนะครับผมเอ่อไป โอ้โหเมียใครวะ ผมเริ่มเซียนแล้วไม่ต้องฝึก ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ โอเคครับผมเอาเป็นว่านะครับวันนี้เราก็จบกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเหนื่อย <laughs> เดี๋ยววันนี้ต้องพาพี่กี้ไปกินข้าวด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมเรามีกิจกรรมแล้วก็ challenge เล็กๆกันด้วยก็คือว่าพี่กี้กับอุ๋มอิ๋มเนี่ยเวลาเต้นเนี่ยใครน่ารักกว่ากันนะครับผมนะก็อย่าลืมนะครับผมก็บวกหนึ่งพี่กี้บวกสองน้องอุ๋มอิ๋มแล้วกันนะครับผมก็สามารถไปติดตามทั้งสองคนได้แล้วใน TikTok ของเขานะครับผมตามนี้เลย ขึ้นขึ้นปะวะ <laughs> คนตัดบอกฮะอะไรวะกูกูต้องตัดให้ใช่ไหม <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมครับก็เอาเป็นว่านะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยวันนี้ขอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับถ้าอยากให้มีคลิปอย่างนี้อีกอย่าลืมกดไลค์เยอะๆกดแชร์เยอะนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า เหงื่อซกเลยคลิปนี้เหนื่อยจริง <laughs>